ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับครีเอเตอร์นะครับสำหรับท่านใด ที่เข้าไปเช็คนะครับการติดลิขสิทธิ์ คลิปสั้นเรียวบอกว่าจะเป็นคลิปสั้นเรียวหรือว่าคลิปยาวต่างๆนะครับที่ยังบักแกวนกันวันนี้ผมจะพาไปเช็คเลยนะครับผม เราเข้าไปที่หน้า Facebook ก่อนเลยนะครับผม เมื่อเราเข้าไปหน้า Facebook ปุ๊บ เราก็กดเข้าไปที่ Facebook นะครับ พอกดเข้าไปหน้า Facebook ปุ๊บเราจะเข้ามาหน้านี้เลยนะ พอเข้ามาหน้านี้เรากดไปที่ เครื่องหมายลูกศรจี้มีรูปมือหั่นนะครับผม ถ้าเรากดเข้าไปแล้วปุ๊บ เราก็จะเข้ามาหน้านี้นะ หันว่าลูกศรสีเขียวจี้นะครับมันจะเขียนว่าวิดีโอนะครับผมนี่เราจะไป เร็วๆกันหน่อยนะครับไปในคลิปที่เร็วๆหน่อยอาจจะเป็นคลิปยาวหน่อยหนึ่งนะครับผมพอเรากดที่วิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอนุญาต ขอเลื่อนไปนะ แล้วเราจะหันนะ บันทึกวิดีโอแถบที่มีลูกศรสีชมพูนะเรากด เลื่อนมานะเราเลื่อนมา เลื่อนมาด้านลูกศรจี้นะครับผมพอเราเลื่อนมาแล้วปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะ เนี่ย พอมาหน้านี้แล้วปุ๊บ หันมา ต้องตรวจสอบมันจะมีรูปวิดีโออยู่นะครับ จะมีรูปวิดีโออยู่ พอมีรูปวิดีโออยู่ดังนั้นแล้ว เราก็กดเข้าไปเลยนะครับผมพอกดเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ถ้าของใครที่มีติดลิขสิทธิ์หรือว่ามีลำโพงอย่างต่างๆมันก็จะขึ้นลูกศร ถ้ามันติดลิขสิทธิ์ การเตือนติดเหลืองมันจะขึ้นเหลืองถ้ามันติดแดงมันก็จะขึ้นแดงถ้าไข่บะหมี่มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะบอกว่าไม่มีคลิปวิดีโอที่ อ่าปิดเสียงนะหรือว่าบ่มีคลิปวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองต่อไปเราจะไปเช็ค อ่าคลิปวิดีโอยาวที่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมไปเอาไปพอกันเลย เอามาหน้านี้เลยนะครับผมกลับมาหน้า Facebook ของเราที่มีแดชบอร์ดมืออาชีพเนี่ย เรากดเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับผมพอกดเข้าไปหน้าแดชบอร์ดมืออาชีพมันก็ จะเข้ามาหน้านี้ นะ พอเข้ามาหน้านี้เราเลื่อนขึ้นให้สุดเลยนะพอเลื่อนขึ้นไปแล้วปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับผมหันไปที่ลูกศร มีมือจี้นะครับมันจะเขียนว่าการสนับสนุนอ่า เป็นลูกศรเป็นตัว สีฟ้านะครับที่มีรูปหัวใจอยู่สีฟ้าที่มีรูปหัวใจอยู่นะครับเราก็กดเข้าไปเลยพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับผมที่มือจี้นะมันจะเขียนว่ากล่องข้อความ อ่ะ การสนับสนุนอย่างต่างๆเนี่ย เฮาจะต้องเข้าไปเช็คในหน้านี้นะครับผม พอเฮากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ถ้าของใผตี้มีวิดีโอละเมิดสิทธิ์อย่างต่างๆ มันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปเครื่องหมายตกใจอย่างต่างๆเนี่ย อ่า มีช่องหื้อกดอยู่เข้าไปเช็คได้นะครับ แต่อันนี้ถ้ามันบ่มีการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างต่างๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยว่า ไม่มีการละเมิดนะครับผม วิดีโอของคุณปลอด อ่า ละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็นำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ อ่า การเข้าไปเช็คนะครับ ว่าเฮาจะเช็คจะใดในการตี้เฮาคลิปวิดีโอของเฮาตี้ทำไปแล้วนั้น บ่ว่าจะเป็นคลิปเรียว คลิปสั้นเรียว คลิปยาวอย่างต่างๆ ตี้มันติดลิขสิทธิ์ ละเมิดลิขสิทธิ์ บ่ว่าจะเป็นติดเหลืองติดแดง ก็จะมีวิธีการเช็ค อ่า โดยวิธีนี้ สอง วิธีนี้ตวยกั๋นนะครับผม แล้ววิธีอื่นก็อาจจะมีนะครับผม แต่ผมบ่เกยเข้าไปเช็คเลยโดยวิธีอื่นนะครับผม อ่า อย่างเช่น ตังหลังบ้านอะหยังต่างๆเนี่ย เปิ้นก็เช็คได้หลายวิธี แต่ว่าถ้าเฮาใจ๊มือถือเนี่ย เฮาจะมีช่องทางสองช่องทางเนี่ยตี้เข้าไปเช็คได้ง่ายที่สุด สำหรับคลิปนี้ ก็หวังใจว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมตี้เป็นสายครีเอเตอร์ตี้ทำกั๋นใหม่ๆ หรือว่าเก่าๆ ตี้ฮู้แล้วก็ดี ก็ผ่อเพื่อย้ำเตือนนะครับ เพื่อเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ เพื่อการเข้าถึงในแต่ละช่องแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ ก็หวังใจว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมตี้เป็นสายครีเอเตอร์มือใหม่ๆเนี่ย เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ตี้เข้าไปเช็คอะหยังบ่แกว่นก็จะได้ดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าไปเช็ค เข้าไปค้นหาอย่างต่างๆ ได้ ใผตี้มีคำถามอะหยัง หรือว่าจะทำอะหยัง จะหื้อทำอะหยังต่างๆนะครับ ตี้เกี่ยวกับระบบในการเข้าไปเช็คไปอะหยังก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้อความเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ เป็นคำถามคำอย่างต่างๆ ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับ ก็ใผตี้เข้ามาผ่อคลิปนี้จนถึงวินาทีนี้นะครับ ขอหื้อทุกท่านจงอายุมั่นขวัญยืน หิมะก้าขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้วขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม กราบสวัสดีครับ